สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้หนูหินกับคุณสุพันธ์ก็มีกิจกรรมนะคะในการกิจกรรม DIY มาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ตอนนี้คุณหนูหินเพิ่นไอ้คุณสุพันธ์โอ้คุณสุพันธ์เนาะเพิ่นกำลังสิประกอบ เอาท่อ PVC มาประกอบแท่นเฮ็ดหม้องพันฟิล์มยืดนะคะ เพราะว่ามีออเดอร์มาจากลูกค้าเพิ่นให้เฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาซึ่งเป็นแพ็คเป็นแพ็คเราก็ต้องพันฟิล์มใส่ถาดนะคะ ก็เลยต้องมาประดิษฐ์กันเสียหน่อย คุณสุพันธ์เลยไปเอาไอเดียมานะคะ มา DIY เอาท่อประปาเก่าในบ้านเฮาเนี่ยค่ะ ไปหาท่อประปามาประกอบ จะยุ่งยากนิดหน่อย สร้างจำเป็นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พอเหล็กตัดเหล็กตัดเหล็กตัดท่อเพิ่นสั่นกิ้งนิ่งอยู่ เอ็นดูแต่เนาะ เดี๋ยวคุณสุพันธ์เพิ่นสิแก้ไขงานนิดหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามันยาวเกินไป เมื่อกี้ก็ลองประกอบไปเทื่อนึงละ เดี๋ยวแก้ไขงานหนึ่ง งานนี้แล้วก็จะอันนี้ละ โอเค อาจสิมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อย อันนี้สิบ่ได้เอากาวทาเนาะค่ะ สิประกอบไปไว้ซื่อๆ ก็มีอุปกรณ์เสริมค้อนมาตอกให้มันแน่นนิดนึง วัดระดับก่อน คุณสุพันธ์เพิ่นวัดระดับอยู่นะคะ วัดระดับ ตอกหน่อยนึง กว่าจะแล้ว ถึงจะเป็นงานที่เล็กๆ แต่ก็ใช้เวลาเป็นมื้อคือกันเด้อค่ะนี่ในการเตรียมอุปกรณ์หาของ แต่หนูหินบ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าไปหาเสาะเสาะหาหม้องใดแหน่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นฐาน อันนี้เป็นฐานฐานขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นขาหมุนเนาะค่ะ ขาหมุน เดี๋ยวเพิ่นไปเอาแผ่นฟิล์มมาก่อน แผ่นฟิล์มมาใส่ เอาแผ่นฟิล์มใส่ง้างหน่อยนึงเนาะค่ะ คุณสุพันธ์เพิ่นก็ง้างหน่อยนึง เอาแผ่นฟิล์มใส่ ตอกตอก จะบ่ค่อยได้ตามสเปคเพิ่นปานใดเพิ่นก็จะตอกอยู่นั่นน่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่นั่นน่ะ <laughs> อุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้ามานะคะ ตอกตอก อัดโธ่มีแท่งว่าง มีแท่นว่างด้วยนะคะ แท่นไม้ จมอยู่นี่จม จมว่ามันบ่ซ้ำกัน แก้อีกแล้ว เอามาแก้ไขอีกแล้ว ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เลยเอาขึ้นมานะคะ มาโชว์ละ อันนี้คือสมบูรณ์แบบแล้วเด้อค่ะ แบบสมบูรณ์ละ เดี๋ยวคุณสุพันธ์จะทำการทดลองพันฟิล์มยืดกับจานเบิ่ง มีแบบจานมีสองแบบจานน้อยกับจานใหญ่เนาะค่ะ อันดับแรกเพิ่นสิพันแบบเอาทั้งหน้า ทั้งหน้าโน้มมาใส่เนาะค่ะ เอาให้มันขึ้นข้างบน ดึงเข้าหาตัว เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง อันที่สองจานใหญ่ ดึงเข้าหาตัวนะคะ เรียบร้อย อ้าว เรียบร้อย มาตรฐาน อันนี้แค่รอบเดียว ทดลองแค่รอบเดียวนะคะ เพราะมันเปลืองฟิล์ม เราก็เสียดายเนาะ ทดลองซื่อๆ คุณสุพัฒน์เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวเรามาทดลองเบิ่ง เอาปีนทาง ตอนนี้สิปีนทางกลับ เอาทาง ทางลุ่มขึ้น ให้ดึง ดึงทางลุ่มขึ้น เมื่อกี้นี่เป็นการคว่ำนะคะ เมื่อกี้เป็นการคว่ำอันนี้ เดี๋ยวจะเราจะดึงทางลุ่มขึ้นว่ามันสิต่างกันบ่ ดึงทางลุ่มมา พัน แต่ก็ดึงเข้าหาตัว ท่าเก่า ก็คือดึงเข้าหาตัว เพราะมันจะง่ายเนาะคะ มันจะแน่น ก็เหมือนกัน เพิ่นบอกว่าบ่ได้มีผลหยังต่างเลย โอเค บ่มีผลหยังต่าง เอา เอาลองอันใหญ่ให้มันแล้วซะ มันได้ลองแล้วเนาะ ก็พอกันลองอันใหญ่ให้มันแล้ว งดงาม